ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าศรัทธาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผับบาร์เธอนี่มันสวยตลอดกาลงามและอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาฮักกับ Beatband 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 ยังไงก็เป็นเธอเพียงเธอคนเดียวที่อยากเจอก็ไม่มีใครเป็นอย่างเธอหญิงอื่นจะไม่มองหรือไปสมตาเชื่อใจในรักเราหรือว่าศรัทธาไม่เคยมองว่าเธอเป็นผักปลาเราอยากจะไม่กินหรือว่าผับบาร์เธอนี่มันสวยตลอดกาลงามและอย่างงามปากเธอมันหวานมันอย่างเคยน่ารักไปหมดเลยก็เธอมันขาวและปากแดงมาฮักกับ Beatband